สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Sayrung อยู่กับเมล็ดกัลปพฤกษ์ค่ะ เมล็ดกัลปพฤกษ์หรือคูณชมพูนะคะ เขาเรียกแบบนั้นนะ เขามีคู่มือตำรา เดี๋ยว Sayrung จะให้ดู เขาบอกว่าเมล็ดกัลปพฤกษ์หรือคูณชมพู คนขายนะ แต่เราก็ไม่รู้เชื่อเขาได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมันคือเมล็ดกัลปพฤกษ์เนี่ยค่ะ นี่คือคู่มือที่เขาให้มานะคะ ก็คือต้นกัลปพฤกษ์นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีเพาะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ เรามาดูในสลากที่เขาขาย เขาบอกว่าเมล็ดกัลปพฤกษ์หรือคูณชมพูค่ะ เนี่ยค่ะ คนขายอะค่ะ คนขายเขาบอกว่านี่คือเมล็ดกัลปพฤกษ์หรือคูณชมพูนะคะ คนขายก็คือ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ นี่คนขายคือเจ้านี้ค่ะ วันดีพันไม้ที่ปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ เขาบอกว่านี่คือเมล็ดกัลปพฤกษ์นะคะ เมล็ดกัลปพฤกษ์หรือคูณชมพูนะคะ แล้วเขาก็ให้วิธีการเพาะมาเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ มีวิธีการเพาะมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นะคะ ซึ่งเบื้องต้น Sayrung กำลังไม่ได้ใช้กรรไกรตัดเล็บเหมือนเขานะคะ Sayrung ใช้มีดเนี่ยค่ะ มีดตัวนี้เลยค่ะ มีดตัวนี้ในการที่จะเปิดเนี่ยค่ะ เปิดปลายแหลมให้เห็นสีขาวค่ะ นี่ตอนนี้ Sayrung เปิดปลายแหลมให้เห็นสีขาวแล้ว แล้ว Sayrung ไม่เมคชัวร์ว่าด้านไหนคือปลายแหลมนะ เพราะฉะนั้น Sayrung ก็เลยเปิดสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ เม็ดของเขาเป็นแบบเนี้ย Sayrung เปิดทั้งสองข้างเลย เพราะเราไม่ เอ๊ะ เมคชัวร์ว่า เอ๊ะ ด้านไหนมันคือปลายแหลมวะ อะไรอย่างเงี้ยเนอะปะ เปิดมันสองข้างเลย แล้ว Sayrung ก็จะแช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน วัน วันนี้คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะเพาะลงดินเลยนะคะ โดยวิธีการที่เขาสอนมาเนี่ย เขาให้แช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วเอาไปห่อในกระดาษทิชชู่แล้วปิดในกล่องอีก สามสี่ วัน ก็จะงอกเมล็ดแบบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเพาะ แต่เบื้องต้น Sayrung จะลัดขั้นตอนนะคะ เพราะว่า Sayrung เนี่ยมีเวลาทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เราก็จะลัดขั้นตอนด้วยการที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วเอาลงดินเลยนะคะ เอาลงดินเลยแล้วก็เดี๋ยวให้แม่รดน้ำนะคะ แม่ของคุณชนะชนนะคะ ก็รดน้ำที่ ที่ถุงดำที่เราเพาะแทน โอเคไหม นะคะ เพราะว่าถึงยังไงต่อให้เรา สามสี่ วันเราปล่อยให้รากเขางอกยังไงเราก็ต้องรดน้ำอยู่ดี ถูกปะ ยังไงเราก็ต้องรดน้ำตอนที่เอาลงดินอ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ Sayrung ก็จะแช่ไว้แล้วก็ สามสี่ วัน ก็ประมาณคิดว่าเบื้องต้นเขาบอกว่า สามสี่ วันรากงอกเราก็จะ ให้เขาอยู่ในถุงดำที่ข้างล่างเป็นดิน แล้วก็ให้เขาอยู่ในขุยมะพร้าวที่มีความชุ่มชื้นนะคะ ประมาณนั้นเราปิดความชุ่มชื้นด้วยขุยมะพร้าวแล้วเราก็ฉีดป๊อกกี้รดน้ำที่ขุยมะพร้าวเอา โอเคปะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามา ทำการตัดเมล็ด จนหมดเนาะ เบื้องต้น Sayrung ตัดให้ดูแล้วหนึ่งเมล็ดนะ ต่อไป Sayrung จะตัดจนหมดละ ทั้งหมด สี่สิบ เมล็ดค่ะ โอเคเนาะ หวัดดีค่ะ